ซึ่งไอยาตัวที่ว่านี้เนี่ยพอกินเข้าไปปุ๊บมันเหมือนกับว่าทำให้ร่างกายของเขาเนี่ยแข็งแรงขึ้นไม่เจ็บไม่ป่วยผิวหนังเต่งตึงเหมือนกับว่าผิวหนังตัวเองเนี่ยลดอายุไปได้หลายสิบปีเลยครับ หากพูดถึงสิ่งที่มนุษย์เรามิอาจเลี่ยงการพบเจอได้หรือสิ่งที่ทุกคนเนี่ยล้วนกลัวกันหมดเลยเนี่ยสิ่งนั้นมันก็คงจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากความตายใช่ไหมครับคือถามว่าเพราะอะไรมนุษย์เราถึงกลัวความตายกันขนาดนั้นล่ะก็อย่างที่ว่าครับว่าถ้าเกิดเราตายไปมันก็คงจะไม่หลงเหลืออะไรอยู่แล้วแถมเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าชีวิตหลังความตายนั้นเป็นยังไงนรกมีจริงไหมสวรรค์มีจริงหรือเปล่าคือเราไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับชีวิตหลังความตายคือเอาง่ายๆเราไม่รู้เลยว่าชีวิตหลังความตายเราอ่ะจะเป็นยังไงและเราต้องทำตัวยังไงบ้างฉะนั้นมนุษย์เราเลยกลัวความตายทุกคนนั่นเองฮะและแน่นอนครับว่าเมื่อทุกคนกลัวความตายและยังไงก็ต้องพบเจอกับสิ่งเหล่านี้ทุกๆคนอยู่แล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยทั้งคนธรรมดายังไปถึงชนชั้นสูงทั่วโลกเนี่ยพยายามจะเสาะหายาหรือสิ่งที่ทำให้ตัวเองนั้นไม่แก่ไม่ตายอยู่ครับซึ่งแน่นอนครับว่าจากหน้าประวัติศาสตร์ที่ผมไปค้นหาข้อมูลมานั้นสำหรับการค้นหาความไม่แก่ไม่ตายนั้นเนี่ยมันก็มีมาเรื่อยๆตั้งแต่ในยุคสมัยโบราณเลยนะครั้งที่ผู้อ้างว่าเขาได้พบเจอกับสิ่งที่ทำให้เขาไม่แก่ไม่ตายแล้วตัวเองเนี่ยได้รับประทานได้กินเข้าไปหรือได้ทำกระบวนการอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้แบบร่างกายได้แบบฟิวชั่นกับสิ่งนั้นไปแล้วอ่ะคนเหล่านั้นดันตายก่อนคนทั่วไปแบบเร็วกว่าปกติ2 ใน 3 เท่าเลยครับซึ่งบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่ากลัวมากๆเอาเป็นว่าในวันนี้ครับเดี๋ยวผม F Pongpitak นะฮะจะพาคุณผู้ชมไปดูครับว่าในหน้าบริษัทของเรานั้นมีบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับยาหรือสิ่งที่ทำให้ไม่แก่ไม่ตายต่างๆนานาเนี่ยมีอะไรกันบ้างมีมาตั้งแต่ยุคไหนและที่สำคัญที่สุดยุคไหนที่บ้าคลั่งที่สุดถึงขั้นที่ว่าทั้งชีวิตเนี่ยให้กับการทดลองสิ่งไม่แก่ไม่ตายนี้จนทำให้ตัวเองนั้นต้องตายเพราะสิ่งนี้เลยก็ว่าได้นั่นเองครับและก็เหมือนเดิมครับผมวันนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะแต่ขอคุณผู้ชมเหมือนเดิมครับว่าในเมื่อเรื่องราวมันค่อนข้างที่จะโหดขนาดนี้ผมขอคุณผู้ชมสัก 7,000 ไลค์ได้ไหมฮะ 7,000 ไลค์ 7,000 แชร์จะเป็นอะไรที่ผมแบบขอบคุณคุณผู้ชมมากๆเลยช่วยกดไลค์1ครั้งกดแชร์1ครั้งเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะยังไงรบกวนคุณผู้ชมด้วยละกันนะครับผมอ่ะถ้าคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กันแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวเรื่องนี้กันเลยครับ หากเราพูดถึงตำนานเรื่องของความไม่แก่ไม่ตายแล้วเนี่ยเอาจริงๆมันก็มีอยู่ทั่วโลกเลยนะคือยกตัวอย่างเช่นตำนานไซอิ๋วจากจีนตำนานจอกวิเศษของพระเยซูตำนานน้ำวิเศษของเทพฮินดูหรือแม้กระทั่งตำนานแอปเปิลทองคำที่เทพกรีกและเทพนอสเนี่ยใช้กินเพื่อเป็นอมตะก็มีเช่นกันครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ที่ว่ามานั้นไม่ว่าจะเป็นของกินหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือมันจะมีผลที่ทำให้คนฟิวชั่นกับของเหล่านั้นเนี่ยแบบเป็นอมตะไปหมดเลยซึ่งต้องบอกเลยว่าตำนานเรื่องของความเป็นอมตะเกี่ยวกับเรื่องของยาหรือว่าของกินอะไรแบบนี้เนี่ยมันจะดูไม่มีอยู่จริงมันจะดูแบบเพ้อฝันหรือมันจะดูแบบเหลือเชื่อมากๆเลยเนี่ยแต่เชื่อไหมครับว่ามันก็ยังมีคนกลุ่มหนึ่งครับที่ไม่สนว่าเรื่องราวนี้จะจริงหรือเท็จยังไงแต่คนกลุ่มนี้ครับเขาก็พยายามจะเสาะหา ทุกอย่างตามตำนานเหล่านั้น มาเพื่อให้ตัวเองกินใช้ดื่มหรือฟิวชั่นกับตัวเอง เพื่อให้ตัวเองเนี่ยไม่แก่ไม่ตายเหมือนกับในตำนานพวกเทพเหล่านั้นนั่นเองฮะซึ่งต้องบอกเลยว่าตำนานเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ที่ผมยกตัวอย่างมานะ มันยังมีหลากหลายตำนานทั่วโลกเลยและแต่ละที่เนี่ยก็มีสิ่งที่ทำให้เป็นอมตะเนี่ยแตกต่างกันออกไป แต่สุดท้ายครับสิ่งเหล่านี้ที่ว่ามานั้นเนี่ยมันก็ไม่เคยมีใครพบเจอมาก่อนเลย แต่มันก็ยังมีคนพยายามจะหาอยู่นั่นแหละ และตรงนี้เนี่ยผมว่าน่าจะมีน้องๆหลายๆคนตั้งคำถามขึ้นมานิดนึงแล้วแหละว่า แล้วเรื่องความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นอมตะแบบเก่าและโบราณที่สุดเนี่ยมันมาจากไหนกันล่ะ ผมอยากรู้ถ้าพี่บอกว่ามันมีทั่วโลกในยุคปัจจุบันนี้แล้วเนี่ยถ้าให้ผมแบบตอบคำถามตรงนี้เลยเนี่ยเอาจริงๆนะ ตอบได้ยากมากๆครับ คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าผมเนี่ยพยายามจะไปหาข้อมูลตรงนี้มาแล้วนะ แต่สิ่งที่ผมค้นพบคือมันแบบค่อยๆถอยหลังไปเรื่อยๆถอยหลังไปเรื่อยๆจากแบบในยุคประวัติศาสตร์ของมนุษย์ ย้อนกลับไปมนุษย์ก่อนยุคประวัติศาสตร์จนไปถึงแบบมนุษย์ยุคแรกๆของประวัติศาสตร์เลยอะถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเพราะมนุษย์เราสมัยก่อนเนี่ยยังไม่มีความรู้เรื่องวิทยาการ หรือหลักวิทยาศาสตร์ต่างๆ เลย เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาเจออะไรแปลกๆที่มันเหนือธรรมชาติอย่างเช่น จู่ๆฟ้าผ่าพายุเข้าแผ่นดินถล่มโดยที่แบบไม่สามารถอธิบายได้ พวกเขาเหล่านั้นหรือว่ามนุษย์ยุคโบราณเนี่ยเขาก็คิดว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นจากพระเจ้าซะหมดเลย ทีนี้เนี่ยมันเลยทำให้คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเชื่อว่าถ้าหากว่าเราไม่อยากให้สิ่งสิ่งนี้เกิดขึ้นแบบสิ่งที่มันแย่ๆอย่างฟ้าผ่าพายุถล่มอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องแบบมีการบูชายัญของบางอย่างให้เทพเจ้าก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นมันเลยเริ่มมีพิธีแปลกๆเกิดขึ้น ตั้งแต่การนำสัตว์เล็กสัตว์น้อยยันสัตว์กลางไปบูชายัญ หรือแม้กระทั่งนำลูกหลานของตัวเองเนี่ยไปบูชายัญให้เทพเจ้า มันก็มีมาทุกรูปแบบแล้ว ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็มองว่ามันก็อยู่ในหมวดที่แบบอยากให้เราเนี่ยอยู่สบายหรือว่าอยากให้พวกเขาเนี่ยเป็นอมตะนั่นเอง ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็คือความเชื่อแบบเก่าที่สุดที่ผมไปเจอมาที่ผมคิดว่ามันน่าจะใกล้เคียงกับความที่มนุษย์เราเนี่ยอยากเป็นอมตะหรือว่าเราไม่อยากเจอเรื่องร้ายๆนั่นเอง แต่ทีนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าความเชื่อแนวนี้เนี่ยมันก็จะมีมาแบบเป็นละลอกละลอกอ่ะแบบฮิตแป๊บนึงแล้วก็ดับไปแล้วก็กลับมาฮิตใหม่แล้วก็ดับไปเพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยก็รู้แล้วว่าไม่ว่าจะเป็นยังไงไม่ว่าเราจะบูชายัญ หรือว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ทำทุกวิถีทางเลยนะยังไงเราก็ต้องตายอยู่ดีครับเราไม่มีวิธีการหยุดความตายหรือว่าหยุดอายุเราให้มันอยู่แต่เพียงเท่านี้ได้เลยนั่นเลยทำให้คนที่พยายามจะหาทางรอดจากความตายได้เนี่ยล้มเลิกความคิดไปและหันมาขอพรกับสิ่งที่พวกเขาเชื่อ เพียงแค่ว่าขอให้พวกเขานั้นอยู่รอดปลอดภัยให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้นั่นเองฮะแต่ทีนี้เนี่ยผมจะบอกว่ามันจะมีอีกหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับคือถ้าเราเอาหน้าประวัติศาสตร์ของมนุษย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีอยู่ยุคหนึ่งของคนคนหนึ่งครับที่ใช้คำว่าคลั่งเรื่องชีวิตอมตะมากๆซึ่งถามว่าคลั่งแค่ไหนแล้วเหรอก็คลั่งถึงขั้นที่ว่าทั้งชีวิตนี้ชีวิตที่เหลือเนี่ยยกให้กับการค้นหาความเป็นอมตะเลยก็ว่าได้ ซึ่งคนคนนั้นนั่นก็คือกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจีนอย่างจิ๋นซีฮ้องเต้แห่งราชวงศ์ฉินนั่นเองครับคือถ้าเกิดเราพูดถึงจิ๋นซีฮ้องเต้แล้วเนี่ยผมว่ายังไงก็แทบไม่มีใครไม่รู้จักเลยเพราะจิ๋นซีฮ้องเต้เนี่ยคือดัง มากๆแบบเป็นปฐมกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจีนเขาคือวีรบุรุษที่สามารถรวบรวมแผ่นดินจีนให้เป็นหนึ่งเป็นแผ่นเดียวกันได้และแผ่นดินที่รวบรวมได้มานั้นเนี่ยว่ากันว่าเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลกในณเวลานั้นด้วยก็ว่าได้ครับซึ่งแน่นอนครับว่าความฝันของจิ๋นซีฮ้องเต้ตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ยคือเขาอะต้องการที่จะรวบรวมแผ่นดินจีนให้เป็นหนึ่งซึ่งเขาเนี่ยสามารถทำได้ในเวลาที่มันสั้นมากๆเลยทีนี้เนี่ยเขาได้หาความฝันต่อไปครับว่าเขาจะทำอย่างไรดีซึ่งสิ่งต่อไปที่เขาต้องการตามหาเลยเนี่ยมันก็คือความเป็นอมตะไม่แก่ไม่ตายนั่นเองคือถามว่าทำไมเขาถึงไปหาสิ่งนั้นล่ะก็ต้องบอกอย่างนี้เลยครับว่าจิ๋นซีฮ้องเต้เนี่ยเขาเป็นปฐมกษัตริย์ตั้งแต่แบบเยาว์วัยเลยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะ13 ขวบมั้งและด้วยความช่ำชองในการสู้รบและวางแผนการรบเป็นอย่างมากเนี่ยมันเลยทำให้เขาเนี่ยสามารถพิชิตทุกแคว้นได้และรวมทุกแคว้นกับแคว้นตัวเองเนี่ยจนเป็นหนึ่งเป็นแผ่นเดียวกันได้แต่ทีนี้เนี่ยจิ๋นซีฮ้องเต้เนี่ยกลับมองว่าชีวิตมันสั้นซะเหลือเกินอ่ะไม่อยากจากโลกนี้ไปเลยอยากอยู่นานๆไม่ก็เป็นอมตะไปเลยก็ว่าได้พอคิดแบบนั้นได้ปุ๊บท่านก็แบบเหมือนกับชีวิตที่เหลือของท่านเนี่ยคือมอบให้กับการค้นหาชีวิตที่ทำให้ตัวเองเป็นอมตะได้เลยนั่นเองครับท่านเนี่ยก็เริ่มสั่งให้ราชการในวังเนี่ยหาอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นตำนานยาวิเศษตำนานโน่นตำนานนี่ตำนานนั้นหรือประวัติเก่าๆในวังเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของยาอมตะเนี่ยหามาให้ได้หามาให้เยอะที่สุดปรากฏว่าพอข้าราชการในวังเนี่ยหามาหมดแล้วนั้นสิ่งที่เขาค้นพบนั้นมันมีเรื่องน่าสนใจอยู่นั่นก็คือมันได้มีบันทึกตัวหนึ่งครับที่กล่าวถึงยาตัวหนึ่งที่กษัตริย์จีนที่ผ่านมากว่า4รุ่นนั้นเขาพยายามที่จะตามหามันมาตลอดเนื่องจากว่าอายุของคนจีนในสมัยนั้นน่ะคือมันค่อนข้างสั้นมากๆเฉลี่ยอยู่แค่ 30-50 ปีเท่านั้นเองแต่ถ้าเอาค่าเฉลี่ยตรงๆเลยก็คือแค่ 30-40 เนี่ยก็คือแทบจะร่วงกันหมดแล้วครับนั่นเลยทำให้กษัตริย์กว่า4รุ่นของจีนในยุคนั้นเนี่ยพยายามจะหายาที่ทำให้ตัวเองเนี่ยอายุยืนมากขึ้นหรือยาที่ทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นอมตะนั่นเองซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ได้เป็นบันทึกตัวหนึ่งครับบอกไว้ว่าจริงๆพวกเขาอะหายาตัวเนี้ยเจอแล้วนะซึ่งไอยาตัวที่ว่านี้เนี่ยพอกินเข้าไปปุ๊บมันเหมือนกับว่าทำให้ร่างกายของเขาเนี่ยแข็งแรงขึ้นไม่เจ็บไม่ป่วยผิวหนังเต่งตึงเหมือนกับว่าผิวหนังตัวเองเนี่ยลดอายุไปได้หลายสิบปีเลยครับแต่ถ้าว่าตัวยาตัวนั้นเนี่ยคือมันหาได้ยากมากๆเลยเพราะไอยาตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะอยู่ในถ้ำลึกและมันจะต้องสกัดมาจากของแข็งอีกทีฉะนั้นแล้วมันเลยทำให้กษัตริย์กว่า4รุ่นที่ผ่านมานี้เนี่ยอายุไม่ได้ยืนอย่างที่คิดแล้วก็อายุเฉลี่ยเพียงแค่40 ปีเท่านั้นเองครับซึ่งแน่นอนครับว่าพอจิ๋นซีฮ้องเต้เห็นแบบนั้นเนี่ยสั่งให้ข้าทาสบริวารทั่ววังน่ะหาทั่วแผ่นดินจีนเลยซึ่งมันก็ใช้เวลานานพอเลยนะแต่สุดท้ายครับเขาก็พบมันจนได้ซึ่งยาที่เขาเชื่อว่าจะทำให้เขาเป็นอมตะได้เนี่ยมันคือของแข็งสีชาติที่ปัจจุบันเรานั้นจะเรียกมันว่าชินบานั่นเองฮะทีนี้หลายๆคนงงเลยชินบาคืออะไรวะไม่ใช่สารประหลอดเหรอพี่คือเอาจริงๆมันก็คือสารประหลอดนั่นแหละครับแต่ก็อย่างที่ผมบอกไปตามตำนานเลยก็คือก่อนที่มันจะเป็นสารประหลอดไอ้สีเงินที่เราเห็นได้เนี่ยมันเป็นหินสีชาติมาก่อนซึ่งไอหินสีชาติเนี่ยเราจะเรียกกันว่าชินบา การที่เราจะทำให้มันเป็นสารประหลอดได้เนี่ยเราจะต้องทำการสกัดมันออกมานั่นเองครับซึ่งแน่นอนครับว่าพอจิ๋นซีฮ้องเต้นั้นได้รับหินสีชาติหรือว่าชินบาเนี่ยเขาก็สั่งให้ขุดออกมาเป็นจำนวนมากเลยแล้วก็สกัดมันทันทีเลยครับซึ่งถ้าเกิดถามว่าปริมาณที่เขาเอาออกมานั้นมันเยอะแค่ไหนคือมันเยอะถึงขั้นที่ว่าเก็บไม่พอเก็บไม่อยู่เลยทีเดียวทีนี้เนี่ยจิ๋นซีฮ้องเต้เนี่ยก็แบบไม่รีรอช้าครับรีบสั่งให้ข้าทาสบริวารเนี่ยรีบไปสกัดไอหินสีชาตินี้ให้เป็นยาในตำนานทันทีแล้วพอได้ยาตัวนั้นออกมาหรือว่าสารประหลอดตัวนี้ออกมาเนี่ยจิ๋นซีฮ้องเต้ก็ไม่รีรอเลยครับรีบทานสารประหลอดหรือว่ายาในตำนานนี้เข้าไปทันทีเลยครับเพราะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยคือณตอนนั้นเนี่ยท่านก็อายุเยอะแล้วล่ะ30เกือบ40แล้วคืออายุท่านก็ไม่น่าจะอยู่ได้นานแล้วท่านก็เลยบอกว่าไม่รีรอทดลองกับคนทั่วไปก่อนท่านก็ตัดสินใจกินแม่งเลยละกันครับและทีนี้เนี่ยท่านก็กินต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นระยะเวลาหนึ่งครับแล้วผลปรากฏออกมานั่นก็คือกลายเป็นว่าความแก่ชราของจิ๋นซีฮ้องเต้เนี่ยกลับกลายมาเป็นหนุ่มอีกครั้งเลยก็ว่าได้ฮะคือตำนานเนี่ยเขาได้บอกไว้ว่าหลังจากที่จิ๋นซีฮ้องเต้เนี่ยได้กินสารสกัดที่ออกมาจากหินสีชาติหรือว่าเจ้าสารประหลอดนี้แล้วนั้นผิวหนังของเขาเนี่ยที่เหี่ยวย่นก็เริ่มเต่งตึงขึ้นใบหน้าที่หมองคล้ำก็เริ่มใสขึ้นสิวเสวต่างๆเริ่มไม่มีใบหน้าเริ่มเด็กลงแถมอาการอิดๆออดๆของคนแก่เนี่ยคือใช้คำว่าหายเป็นปริบทิ้งเลยก็ว่าได้ครับแต่กลายเป็นว่าจู่ๆวันหนึ่งครับมันกลับพลิกโผไปเลยฮะเพราะจู่ๆฮะจิ๋นซีฮ้องเต้กลับป่วยขั้นรุนแรงกระทันหันโดยไม่ทราบสาเหตุแม้แต่หมอหลวงที่พยายามจะรักษาท่านเนี่ยเขาก็ไม่รู้เลยครับว่าโรคที่จิ๋นซีฮ้องเต้นั้นเป็นเนี่ยคือโรคอะไรและเขาเนี่ยก็พยายามจะรักษาทุกวิถีทางแล้วแต่เขาก็รักษาจิ๋นซีฮ้องเต้ไม่ได้สุดท้ายครับอาการของท่านเนี่ยก็เริ่มแย่ลงแย่ลงทรุดตัวลงสุดท้ายแล้วผลที่ออกมาก็คือจิ๋นซีฮ้องเต้สวรรคตหรือตายในที่สุดเพียงแค่อายุ50 ปีเท่านั้นเองครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยความเชื่อเรื่องสารประหลอดนี้เนี่ยก็ยังมีอยู่ในจีนสักพักหนึ่งหลังจากนั้นพอเวลาผ่านมาเข้าถึงประมาณสักปี 1800-900 เนี่ยสารประหลอดนั้นก็ได้ถูกนำมาวิจัยแล้วก็พบว่าจริงๆแล้วสารตัวนี้มันไม่ใช่ยาอายุวัฒนะแต่มันคือสารที่อันตรายโคตรโคตรซึ่งถ้าเกิดกินเข้าไปในปริมาณมากๆแล้วนั้นก็คือแทบจะการันตีการตายหรือเสียชีวิตได้เลยนั่นเองครับและนี่ก็คือประวัติศาสตร์ของมนุษย์คนหนึ่งฮะที่คลั่งไคล้ความเป็นอมตะจนถึงขั้นถวายชีวิตให้เลยอย่างจิ๋นซีฮ้องเต้และสารประหลอดของเขานั่นเองฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยน่าจะมีน้องๆหลายคนแอบตั้งคำถามไปแล้วครับว่าเอ้าสรุปสารประหลอดเนี่ยมันทำให้เป็นอมตะจริงหรือเปล่าแล้วไอ้ที่ผิวหนังเขาเต่งตึงขึ้นในช่วงนึงเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ครับคือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าจากข้อมูลที่ผมไปหามาได้นะเขาบอกว่าสารประหลอดเนี่ยมันคือสารที่อันตรายแบบอันตรายโคตรๆเลยคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสารตัวเนี้ยมันจะถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่วิทยาศาสตร์ที่ใช้ในเครื่องมือวิทยาศาสตร์เช่นทำเทอร์โมมิเตอร์บารอมิเตอร์เครื่องปั๊มดูดอากาศหรือเครื่องที่วัดความดันโลหิตก็ใช้สารประหลอดในการทำเช่นกันแต่แค่นั้นยังไม่พอฮะเพราะสารประหลอดเนี่ยยังถูกใช้ในอุตสาหกรรมไฟฟ้าในยุคปัจจุบันอีกด้วยเช่นสวิตช์ไฟฟ้าอัตโนมัติสำหรับตู้เย็นกระแสไฟฟ้าสลับหรือถ้าเอาแบบ dark เลยนะสารประหลอดเนี่ยก็ยังใช้เป็นสารก่อวัตถุระเบิดได้อีกด้วยนั่นเองครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเท่าที่ฟังดูแล้วเนี่ยโอ้มันไม่ควรจะกินเลยใช่ไหมแต่เชื่อไหมครับว่าไอสารประหลอดตัวนี้เนี่ยถ้ากินในปริมาณที่มันไม่มากเนี่ยมันจะมีผลแบบนี้ฮะหนึ่งมันจะทำให้ร่างกายเนี่ยรู้สึกแบบเฮ้ยแข็งแรงขึ้นอย่างเฉียบพลันอาการป่วยอิดออดหายไปแล้วก็ดูแบบฟิตปังมากๆดูเด็กลงเพราะว่าในสารประหลอดบางชนิดเนี่ยมันมีเอนไซม์ตัวหนึ่งครับที่ชื่อว่าไทโรซิเนสฮะที่ทำให้การสร้างเม็ดสีเมลาโทนินเนี่ยลดลงตรงนั้นเนี่ยมันเลยทำให้รู้สึกว่าร่างกายเนี่ยดูแบบผิวขาวขึ้นผิวดีขึ้นเต่งตึงขึ้นและเท่านั้นยังไม่พอฮะสารประหลอดนี้ยังมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้อีกด้วยนั่นเลยทำให้บริเวณหน้าหรือร่างกายต่างๆเนี่ยถ้าเอาสารประหลอดมาทาเบาๆปุ๊บสิวเนี่ยหายไปหมดแน่นอนฮะและก็อย่างที่บอกไปครับสำคัญที่สุดเลยก็คือสารประหลอดบางตัวครับยังสามารถยับยั้งอาการเจ็บปวดได้ชั่วคราวอีกด้วยแต่สุดท้ายแล้วครับมันก็จะกลายเป็นสารตกค้างในร่างกายและกลายเป็นโทษมากกว่าผลดีนั่นเองฮะและนี่ก็คือบทสรุปที่ว่าสรุปแล้วสารประหลอดดีจริงหรือไม่มันทำให้เด็กจริงหรือเปล่าหรือเราควรใช้สารประหลอดหรือไม่ผมสรุปให้คุณผู้ชมฟังแล้วนะครับเอาเป็นว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมและตัดสินใจด้วยกันเพราะจริงๆในปัจจุบันเนี่ยมันก็มีสินค้าหลายๆอย่างเนาะที่มีสารประหลอดด้วยก็ไม่อยากแนะนำให้น้องๆเอามาใช้กันเพราะมันอันตรายจริงๆนะครับทีนี้มาสรุปให้ฟังเลยก็คือสารประหลอดครับไม่ว่าจะทางไหนก็แล้วแต่มันคือความชิบหายทั้งนั้นเลยครับนอกจากทางวิทยาศาสตร์หรือว่าทางแบบอุตสาหกรรมส่วนยาอมตะยาอายุวัฒนะหรือนวัตกรรมที่ทำให้คนเราไม่ตายเป็นอมตะหรือคืนชีพได้เนี่ยส่วนตัวมองแล้วว่าปัจจุบันยังทำไม่ได้แน่นอนฮะแต่ในอนาคตอันใกล้หรืออันไกลนั้นผมว่าทำได้ครับแต่พอทำได้แล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมาพร้อมกันเนี่ยมันจะเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดด้วยนั่นก็คือประชากรจะล้นโลกครับและณจุดๆนั้นครับมันจะเป็นหายนะที่ไม่รู้เลยว่าผลที่ออกมานั้นจะเป็นยังไงกันแน่และเราก็ไม่รู้เลยว่าชีวิตเรานั้นจะอยู่จนถึงจุดนั้นหรือเปล่าแต่สิ่งหนึ่งที่รู้แน่ๆเลยก็คือถ้าเราไม่แก่ไม่ตายยังไงประชากรก็ต้องล้นโลกอย่างแน่นอนครับอ่ะและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดในวันนี้ของเรานะฮะเกี่ยวกับยาอายุวัฒนะหรือว่าสารประหลอดของจิ๋นซีฮ่องเต้นั่นเองเอาเป็นว่าแต่ละคนคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้คิดว่าไอสารประหลอดตรงนี้มันเป็นยาอายุวัฒนะจริงหรือไม่หรือมันเป็นสิ่งที่ตามหลักวิทยาศาสตร์เขาบอกกันแน่หรือแต่ละคนคิดยังไงลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้บอกผมไว้ได้นะครับเอาเป็นว่าในวันนี้ถ้าเกิดคำพูดคำจาได้ไม่สุภาพหรือข้อมูลตัวไหนผิดพลาดประการใดผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยถ้าท่านรักการชอบกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับแล้วเจอกันสัปดาห์หน้าวันนี้ไว้ถึงเท่านี้ สวัสดีครับ